ช่วงนี้กลางวันเวลานึกไม่ออกว่าจะกินอะไรจะมาจบร้านนี้ตลอด เขาจะมีเมนูซูมิยากิด้งเป็นข้าวด้งย่างถ่านตามสั่งหรือพูดง่ายๆก็คือเป็น yakiniku เวอร์ชันข้าวถ้วยเดียวจบ เขาจะมีเนื้อให้เลือกหลายส่วนมันดีตรงที่แกออกแบบเองได้เลยตามความหิวความอินในตอนนั้น ไม่ต้องรอเตาไม่ต้องมานั่งหัวเหม็นย่างเองที่สำคัญไม่ต้องจ่ายเยอะแล้วมาชามเท่านี้ อย่างถ้าเลือกเสือร้องไห้กับโมโมะก็ตกอยู่100ต้นๆคือคุ้มมาก หรือถ้าเป็นใบพายตัวท็อปเลยนะราคาสูงขึ้นมาหน่อยแต่เขาให้มาชิ้นใหญ่มากจริงๆอะดูดิถ้วยนึงคือโคตรอิ่มแล้วเขาให้เลือกได้ทั้งเนื้อทั้งหมูแถมมีซุปกับเครื่องเคียงให้อีกคนละหนึ่งร้านชื่อยากิมาชิอยู่พระราม9ซอย49แต่แอบเสียใจนิดนึงเมนูข้าวด้งตามสั่งแบบนี้เขามีขายเฉพาะกลางวัน เลือกเนื้อขั้นต่ำได้2 portion มากสุดได้ถึง4 portion จะเลือกซ้ำกันหรือผสมกันได้หมดเลย อย่างถ้วยนี้มดจัดเป็นใบพายกับซาบูตงใบพายที่ดูหนาๆแบบนี้นะแต่นุ่มมากหอมกลิ่นย่างถ่านสุดๆ ส่วนซาบูตงหรือส่วนสันคอรสเนื้อจะชัดไม่ต้องมีซอสยังได้เอาอยู่มาก แต่ความไม่ธรรมดาของถ้วยนี้คือข้าวมดเลือกเป็นข้าวหุงมันเนื้อเพิ่มอีก 30 ข้าวหอมมากมี refill ไหมนะ ให้ดูที่เป็นรวมมิตร4อย่างบ้างดีกว่าถ้วยนี้ก็จะมีร่องซี่โครงไคโนมิเสือร้องไห้แล้วก็โมโมะเนื้อล้นๆอ่ะตกประมาณ 3 ใบแดงกว่าๆเป็น combo ที่มีทั้งนุ่มมันฉ่ำในถ้วยเดียว ส่วนถ้วยนี้คือเบิ้ลใบพายแล้วเพิ่มลิ้นต้นหอม และ trick ความอร่อยเวลากินเนื้อย่างมันต้องมีอะไรไข่ดอง แนะนำสั่งยืนพื้นไปเลยคนละหนึ่งส่วนใครไม่กินไข่ดองเขามีไข่ออนเซ็นให้เลือกเอาที่สบายใจ ส่วนเครื่องเคียงเขาให้ฟรีคนละหนึ่งแต่ทางนี้ก็คือสั่งเพิ่มตลอดเต้าหู้อร่อยอ่ะกิมจิก็ดีไม่เปรี้ยวโดดแต่เลี่ยนดีมากเออแล้วด้งถ้าพวกแกเลือกไม่ถูกว่าจะสั่งส่วนไหนเอาแบบที่ร้านจัดให้ก็ได้นะดูราคาดิน่ารักปะแล้วจานเดียวที่กินบ่อยๆก็จะมีเนี่ยสตูลิ้นวัวเขาตุ๋นมาจนแบบมันนุ่มเลยซอสเข้มข้นกำลังดี ยังมีข้าวแกงกะหรี่เปื่อยแบบถามพี่พนักงานทำไมมันนุ่มขนาดนั้นนะคุณพี่เขาบอกเคี่ยวไม่ต่ำกว่า 4 ชั่วโมงโอเคเข้าใจแล้วแต่ก็ไม่แปลกใจนะที่คะแนนรีวิวเขาสูงยังไงก็ไปลองกันดูอย่าลืมข้าวด้งย่างถ่านมื้อกลางวันราคาสมเหตุสมผลเนื้อคุณภาพเอาจริงๆถือว่าราคาค่อนข้างดีด้วยซ้ำไปลองกันดู